อืม ไอ้ยะส่วนเราเปล่าก็มา เอาทำไรดีอ่ะ นี่มันเพชรอุทยานวิทยาศาสตร์มวลัยลักษณ์ดิ เขามีอะไรวะเข้าไปเล่นเลยสิ อืม ไอ้ยะลูกเปล่าเราหน้าวาข้าวอุทยานวิทย์นี่ได้เราลงไปอุทยานเลยว่าเลย
เปลี่ยนชุดเข้าห้องผลิตก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเครื่อง Freeze dry Freeze dry Freeze dry เป็นเครื่องทำแห้งอาหารโดยการใช้เยือกแข็งหรือว่า freezing แล้วลดความดันภายใต้อุณหภูมิต่ำเพื่อทำให้น้ำแข็งระเหิดเป็นไอ วิธีนี้เหมาะสมกับอาหารที่ไวต่อการสูญเสียคุณภาพ และคุณค่าทางโภชนาการด้วยความร้อน อาหารแห้งที่ได้น่ะก็จะมีคุณภาพสูงสูงและมีสมบัติในการคืนสภาพได้ดี
เราทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ไปดูผลงานและบริการต่างๆของเราได้ที่ แล้วพบกันนะคะ